ครับหลังจากที่เราได้ช่อง YouTube มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการยืนยันช่องนะครับ เพื่อให้ลงคลิปได้เกิน 15 นาทีนะฮะวิธีการง่ายๆครับก็คือ เราเปิดแถบใหม่มาเลยนะฮะหลังจากที่เราเปิดช่องมาเรียบร้อยแล้ว เปิดแถบใหม่ตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ New tab นะฮะเสร็จแล้วก็พิมพ์ไปเลย ยืนยันนะฮะ ยืนยันช่อง YouTube นะฮะ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะก็กดยืนยันช่อง YouTube ไป แล้วก็ เลือกอันแรกเลยนะฮะเลือกที่หัวข้อแรกเลยนะยืนยันบัญชี YouTube ของคุณ ก็กดเข้าไปได้เลยฮะ พอกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีให้ เขียนว่ายืนยันบัญชี YouTube ของคุณ เลือกไปที่ตรงยืนยันตรงนี้นะฮะตรงเมาส์ตรงนี้ที่ผมชี้เห็นไหม ก็กดไปหนึ่งทีนะฮะปึ๊บ เขาก็จะให้เรา กรอกนะฮะ จะให้เรา เลือกระหว่างโทรหาฉันด้วยข้อความเสียงอัตโนมัติหรือว่าส่งข้อความเพื่อยืนยัน อันนี้แล้วแต่นะฮะโทรก็เราก็ฟังเฉพาะเลขที่เขาจะให้กรอก หรือส่วนมากที่ผมใช้ก็คือส่งข้อความ รหัสยืนยันให้ฉันก็คือกดอันนี้เขาก็จะให้ใส่ ภาษานะฮะภาษาที่เลือกอยู่แล้วก็เป็นภาษาไทยอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ใช่ภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยซะนะฮะ เบอร์โทรตรงนี้เห็นไหมฮะตัวอย่างเขาก็ให้ใส่ก็ใส่ปกติเลยฮะเบอร์โทรของเราปกติเลย พอใส่เบอร์เสร็จปุ๊บก็กดส่งได้เลยนะฮะ พอกดส่งไปแล้วเขาจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งหมายเลขยืนยันมาให้เราใส่เป็นหมายเลขยืนยัน6หลักนะฮะนี่เห็นไหม มันมาแล้ว เลขยืนยัน YouTube ของคุณนะฮะเราก็ใส่ไปเลย เลขตามที่เขาให้มา พอใส่เลขยืนยันเสร็จปุ๊บก็ส่งได้เลยนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมฮะเขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยบัญชี YouTube ของคุณได้รับการยืนยันแล้ว อย่างนี้ก็คือเราสามารถ ลงคลิปได้นานกว่า 15 นาที แล้วก็สามารถใส่ thumbnail ได้ด้วย thumbnail ก็คือ รูปปกคลิปอะฮะ คือบางทีเราอัปโหลดรูปภาพลง อัปโหลดวิดีโอลงไปเนี่ยมันจะไม่มี มันจะเลือกปกไม่ได้ แต่พอเรายืนยันตัวตนแล้วมันสามารถเลือกปกได้นะฮะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะผมให้ดู อันนี้ยังไม่ได้ใส่ปกเห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเรายืนยันตัวตนแล้วมันสามารถใส่ปกได้ อันนี้ใส่ทีหลังก็ได้นะฮะ อย่างอันนี้สมมุติจะใส่ทีหลัง เราก็มาที่แก้ไข เลือกเข้าไปที่วิดีโอก่อนนะฮะ เลือกเข้าไปวิดีโอปกติแบบนี้ แล้วมาที่แก้ไขวิดีโอเนี่ยนะฮะ กดแก้ไขเข้าไป เนี่ยเราสามารถแก้ไขอะไรได้ทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความอะไรต่างๆ keyword อะไรพวกนี้ playlist นะฮะ เนี่ยฮะ อัปโหลดภาพขนาดย่อ นี่คือปกของ YouTube นะฮะ ซึ่งเราก็ควรจะทำปกที่น่าสนใจดึงดูดนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญ และก็ส่วนแรกเลยที่ ลูกค้าหรือว่าคนที่จะดูคลิปของเราเขาจะเห็น เพราะว่าเขาเลื่อนหน้าจอมาเขาก็จะเจอรูปปก สมมุติว่ามันดึงดูดปุ๊บ มันก็เอ้ยรูปอะไร และเขาถึงจะดูข้อความนะฮะ อันนี้ก็ตามหลักธรรมชาติเลย นะครับ โอเค อันนี้เป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดทำก็ ลองไปเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ